อ่า ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็ คลิปนี้นะครับเกษตรกรทำหานะ จะพามา ดูวิธีการอนุบาลลูกไก่นะครับลูกไก่บ้าน ระยะแรกเกิดนะครับตั้งแต่ฟักออกมานะครับไปจนถึงระยะ สองเดือนนะครับ สองถึงสาม เดือนนะครับ ว่า เกษตรกรทำหาเนี่ยทำยังไงนะครับอันนี้ก็คือเฉพาะผมนะครับที่อื่นอาจจะไม่แน่ใจนะครับก็คือ อ่าจริงๆแล้วการเลี้ยงลูกไก่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอามาอนุบาลแบบนี้ก็ได้นะครับไก่บ้านเนาะ ก็คือทุกบ้านก็จะต้องมีอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้เลี้ยงยากอะไรใช่ไหมครับไก่บ้าน อ่าแต่ทีนี้นะครับ ก็ มัน มีปัญหานะครับจากที่ผมเป็นมือใหม่เนาะ ออกจากงานแล้วก็มาเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่ทำทุกอย่างนะครับ ทีนี้ก็เจอปัญหาอยู่ที่ว่า ลูกไก่เนี่ยเปอร์เซ็นต์รอดน้อยนะครับ เพราะว่าถ้าผมปล่อยให้ไปกับแม่เนี่ยเวลาแม่เขาฟักออกมาใช่ไหมครับแล้วก็ลงเดินนะครับแม่ก็จะพาหากินไปนะครับเปอร์เซ็นต์รอดเนี่ยน้อยมากนะครับ อ่า ก็จะเหลือจากสิบตัวเนี่ยเหลือห้าตัวบ้างนะครับเหลือไม่ถึง ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือทำให้ผมเนี่ยคือมันเสียเวลานะครับแล้วก็ เสียดายลูกไก่นะครับฟักออกมาแม่พาลงเดินก็จะ ตายมั่งอะไรบ้างนะครับก็ สิ่งแวดล้อมที่ผมอยู่แถวนี้นะครับมันก็จะ ค่อนข้าง เนี่ย ชิดติดกับป่าหน่อยนึงนะครับ ป่าก็จะอยู่ทางนู้นนะ ก็คือข้ามทุ่งนาไป อีกอีกทุ่งอีกอีกแปลงเดียวนะครับทางนู้นก็จะเป็นป่าแล้วนะครับเนี่ยผมอยู่ติดติดป่าเลยนะครับ ก็สิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่เพราะว่าในป่าเนี่ย แน่นอนนะครับมี ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงูนะครับงูสิงงูเห่าพังพรนะครับอีกาเหยี่ยว นะครับ แล้วก็ พวก อย่างนกกระปูดอย่างนี้ก็กินลูกไก่นะครับอ่าก็เลยทำให้ลูกไก่เนี่ยเหลือน้อยมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างแม่ไก่ก็เลี้ยงลูกไม่ค่อยดีนะครับบางแม่นะครับก็จะ เวลามีเจอสัตว์อะไรเข้ามาก็จะวิ่งหนีก่อนนะครับเงี้ยทิ้งลูกไว้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะครับแล้วก็อีกวิธีอีกอีกปัญหาหนึ่งก็ แม่ไก่มันชอบไข่รวมกันนะครับนะ เนี่ยดูครับท่านผู้ชม เห็นไหมเอ่ย อันนี้ก็คือแม่ไก่นะครับชอบไข่รวมกันนะครับเนี่ย สามแม่นะครับอยู่ใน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 ที่ไข่อันเดียวเนี่ยนะครับทั้งทั้งที่ข้างในนะครับทางนู้นก็จะมีรังให้ไข่อยู่เยอะนะครับ ไม่ยอมไปไข่นะครับเนี่ยมาไข่อยู่ตรงนี้สามอันเลยนะครับ อันนี้ก็คือมันทำให้ฟักไม่พร้อมกันผมก็เลยต้อง เอ่อพอแม่ไก่เขาฟักออกมาได้ชุดหนึ่งแล้วเขาก็จะลงเดินไปกับลูกชุดแรกทำให้เหลือไข่ เหลือไข่ไว้นะครับ เหลือไข่ไว้เยอะนะครับ เป็นเป็นไข่ ไข่ข้าวทั้งหมดนะครับ เสียไข่ไข่เสียทั้งหมดนะครับ ก็เลยผมต้องฟักออกมาปุ๊บเนี่ยพวกนี้เดี๋ยวฟักผมก็จะมาหยิบออกไปทีละตัวทีละตัวนะครับ ไปไปอนุบาลเลย ไปจัดการเองเลยนะครับ ก็คือจริงๆมันก็อาจจะเป็นการที่ ไป ขัดต่อพระเจ้าเนาะ <laughs> ไปเลี้ยงลูกไก่เองเนาะนะครับ แต่ก็เพื่อให้ไก่เขาอยู่รอดได้เยอะนะครับ ก็นี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือปล่อยให้แม่เลี้ยงเองนะครับ ลงเดินแปดตัวนะครับ ตอนนี้เหลือสองเองนะครับ <laughs> แล้ว ขนาดแค่นี้ยังไม่รอดนะครับ เนี่ยไม่รู้ว่าจะเหลือ ทุกตัวหรือเปล่า เหลือครบหรือเปล่าเวลาตอนโตไปนะครับ อ่า ผมก็เลยต้องจัดการเองเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็คือ ปัญหานะครับ เปอร์เซ็นต์รอดน้อยมากนะครับ อ่า นะครับ ก็มาถึง อ่า เรื่องของ วิธีการเลี้ยงก็แล้วกันนะครับ อ่า ผมก็จะใช้วิธีเลี้ยงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือในคลิปแรกผมก็ได้ทำไปแล้วนะ วิธีแก้ไขปัญหาแม่บ้าน อ่า แม่ แม่ไก่บ้านไข่รวมกันนะครับ ก็ได้มาทำแบบนี้ อันนี้ก็คือชุดที่สามแล้วนะครับ อ่า ชุดที่สามก็จะเยอะขึ้นนะครับ มีแม่ไก่เยอะมาก อันนี้ชุดนี้ประมาณสามสิบตัวนะครับ เนาะ อ่า วิธีการเลี้ยงนะครับ ผมก็จะให้อาหารนะครับ ก็อาจจะมี นี่เห็นไหมครับ เขาเชื่องนะ รุ่นรุ่นนี้เชื่องมากนะครับ นี่ครับ อาหารของผมนะครับ ก็จะมีรำนะครับ แล้วก็ปลายข้าวนะครับ อ่า บางบางทีก็จะเอาเอาหญ้าสับมาให้บ้างนะครับ บางบางบาง บางวันถ้ามีเวลาผมก็จะอ่า เปิดไฟล่อแมลงนะ เอาน้ำดักเอาแมลงมาให้เขากินบ้างนะครับมา เพราะว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง อีก ในเรื่องของข้อเสียก็แล้วกันนะครับนะ อันนี้ก็คือวิธีการเลี้ยงผมก็จะให้อาหารประมาณนี้นะครับ ไก่เล็กๆประมาณนี้ก็จะ ให้เช้ากลางวันเย็นนะครับ โดยที่ไม่ได้ให้เยอะนะครับ ให้ให้ทีละเล็กทีละนิดทีละนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาเขากินไม่ได้เยอะแต่เขาขี้ขี้บ่อยนะครับ ไก่ไก่ ไก่เล็กประมาณนี้นะครับ อันนี้หนึ่งสัปดาห์นะครับ ดูครับหนึ่งสัปดาห์ขนอันนี้เริ่มออกมาแล้วนะครับ บางตัวก็เพิ่งเอามาลงเมื่อวานก็มีนะครับ อย่างอย่างตัวนี้นะ ตัวเล็กๆสองสามตัวตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งเอามาลงเมื่อวานนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ลงไปก่อนแล้ว มันฟักไม่พร้อมกันนะครับ ผมจะเอาไก่ไว้ในนี้นะครับ อบๆอยู่ในเนี้ย ก็เปิดบ้างปิดบ้างนะครับ ใช้ศาสตร์เปิดปิดนะครับ <laughs> เป็นฝานะ เออศาสตร์ว่าสั้นใช้เสื่อนะครับ เปิดปิดเป็นฝานะฮะสำหรับคนไทยนะครับ ที่ไม่รู้จักศาสตร์นะ ก็เป็นเสื่อนะครับ หรือจะใช้อะไรก็ได้ปิดไว้นะครับ อ่า น้ำก็ปกตินะครับ ให้น้ำปกติ น้ำเปล่าทั่วไปนะครับ ไม่ได้ใช้ยาใช้อะไรนะครับ อันนี้ผมก็เลี้ยงธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ ดูลูกไก่น่ารักมากนะครับ นี่นี่ นี่ เนี่ยเวลาเราจิบอาหารขึ้นมาแบบนี้ ลูกไก่เขาจะชอบมาจิกกินนะครับ นี่นี่นี่ เขาชอบเล็มนะครับ โอ้ยฟินนะครับ เหมือนปลาตอดขาอะไรประมาณนั้นนะครับ นะ ถ้าใครอยากทำสปาก็มาให้ลูกไก่จิก ลูกไก่ผมจิกก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ตอดออกหมดเลยเนี่ยนะครับ อ่า ผมก็จะอยู่กับเขาอย่างนี้ประจำนะครับ นะ นี่ อ่า ทีนี้ผมจะไว้ในนี้ประมาณหนึ่งเดือนครับ แล้วก็จะย้ายออกไป นะ ไปไว้ในสุ่มหรือว่ามีที่ขังก็ได้นะ แต่ผม อ่า ผมมี อ่า ชุด ชุด ชุดนี้เยอะ ผมอาจจะทำ ทำที่ขังใหม่นะครับ แต่ว่าชุด ชุดนี้มีน้อยนะครับ ชุดนี้ประมาณยี่สิบ เอ้ย ไม่ถึงนะครับ ประมาณสิบสองตัวนะครับ นี่ นี่ก็หนึ่งเดือนผ่านไปนะครับ ชุดนี้ผมก็จะเอามาลง ทางนี้นะครับ ย้ายมานะครับ อ่า ก็จะให้อาหารคล้ายๆกันนะครับ นะ ชุดนี้ เดี๋ยวมันมองไม่ชัดนะครับ สำหรับอยู่ในสุ่มนะ นี่นะครับ ชุดนี้ เออ ขออภัยนะครับ กล้องไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่นะครับ ใช้โทรศัพท์ถ่ายนี่ก็ยากอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ให้อาหารไปแล้วเมื่อเช้านะครับ ก็น่าจะอิ่มแล้วนะครับ หนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวพออยู่ตรงนี้อีก หนึ่งเดือน แล้วผมก็จะเอาปล่อยอิสระเลยนะครับ คราวนี้ก็คือน่าจะรอดนะ ไม่น่า <laughs> คือรอดทุกตัวแล้วนะครับ นะ เปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีตายบ้างนะครับ เพราะว่าอะไร บางทีเขาจิกกันเองนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เขาก็จะตายนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวไปดูไอ้ชุดที่ผมปล่อยไปแล้วนะครับ รอบก่อน อ่า อ่า อันนี้ก็คือชุดสามเดือนนะครับ สามเดือนกว่านะครับ ผมก็ได้ปล่อยออกมานะครับ ปล่อยจากสุ่มมาแล้วนะครับ ก็จะมา อ่ะ ชุดนี้จะมีเก้าตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า จะไปอยู่ทางนู้นนะครับ นู่นนู่นนู่นครับ ไปเขี่ยเขี่ยอยู่ทางนู้นนะครับ อ่า ชุดนี้ก็จะโตขึ้นแล้วนะครับ อ่า โอ้ กล้องไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ นี่ นี่ก็คือเขาหากินเองได้แล้วนะครับ รอดแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวชุดที่อยู่ในสุ่มนะครับ อีกหนึ่งเดือนผมก็จะปล่อยมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไอ้ ไอ้ชุดที่เล็กๆเมื่อกี้ เข้าไปอยู่ในสุ่มแทนนะครับ อ่า ผมอาจจะทำสุ่มให้ใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะทำ ทำใหม่นะครับ ก็สำหรับ วัตถุประสงค์ข้อดีนะครับ เกี่ยวกับการทำแบบนี้นะครับ ผมก็บอกไปหมดแล้วเนาะนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อดีก็คือทำให้แม่ไก่เนี่ยเขาชอบ ไม่ใช่สิเขาเขาไข่รอบใหม่ได้เร็วขึ้นนะก็เวลาเขาไข่ฟักออกมาไม่มีไม่มีลูกไก่ใช่ไหมครับเราเอาลูกเขามาหมดแล้ว อ่าทำให้เขาเนี่ยก็ลงไปพอไม่มีไข่ฟักเขาก็จะลงไป หากินสักพัก แล้วเขาก็จะ ไข่รอบใหม่ได้เร็วนะครับอ่าเราก็จะได้ลูกไก่ชุดใหม่ได้เร็วขึ้นนะครับ อ่าแน่นอนนะครับ เมื่อมีข้อดีนะครับ ก็ต้องมีข้อเสียนะครับอ่ามีพบก็ต้องมีจากนะครับอ่ามีบวกก็ต้องมีลบมีพบก็ต้องมีจากนะครับ ก็ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ข้อเสียและข้อควรระวังนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะกดไลค์ อ่ากดแชร์ให้ด้วยถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับอ่าอยากจะบอกต่อก็แชร์ให้เกษตรกรทำหาด้วยนะครับผม เนาะ อ่าแน่นอนนะครับ ข้อเสีย ต้องมีอยู่แล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ อ่าเรามาฝืนธรรมชาติแบบนี้นะฮะเอาลูกเขามาเลี้ยงเองนะครับ ก็ไม่เหมือนในอกพ่ออกแม่เขานะครับเนาะความอบอุ่นนะครับ อ่าเราก็ได้ทำที่แก้ไขโดยการใช้หลอดไฟนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติที่ ทุกที่ทำอยู่แล้วนะครับอ่าแต่บางทีถ้าเยอะเกินไปนะครับหลอดไฟอาจจะไม่เพียงพอก็ อาจจะตายได้บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียนะครับ ต่อไปนะครับทำแบบนี้มันจะอบๆนะครับ เวลาเขาขี้ลงตรงนี้มันก็จะเหม็นนะครับอ่าเราก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยผมผมจะเทแกลบลงไปนะครับเนี่ยจะเป็นแกลบนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนนะครับ เอาแกลบเก่าออกนะครับเอาอันใหม่มาใส่นะก็คือเอาขี้เขาออกนั่นแหละครับ อ่าแล้วมีอะไรอีกนะครับ ก็คืออาหารนะครับ ในเรื่องของอาหารถ้าเขาลงเดินตามแม่เขานะครับ แม่เขาก็จะพาไปกินอ่าวิ่งไล่กินแมลงบ้างนะครับ ไปเขี่ยคุยหาไส้เดือนในดินนะครับ กินกิ้งกือนะครับ กินเอ่อ พวกหนอนเล็กๆนะครับ หรือว่า ยอดหญ้าอ่า ต้นหญ้าใบไม้ใบหญ้านะครับ เขาจะกินเองตามธรรมชาตินะครับทำให้ลูกไก่เนี่ยแข็งแรงนะครับ เนาะ แล้วก็สามารถหากินเองได้เมื่อเขาโตไปนะครับ เพราะว่าแม่เขาก็จะสอนวิธีกินวิธีหาวิธีเขี่ยนะครับ แต่พวกนี้มันเป็นสัญชาตญาณอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะเขี่ยเป็นเองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าไหนกินได้ไหนกินไม่ได้นะครับ แล้วเวลาเราให้อาหารแบบนี้นะครับ บางทีผมก็จะให้อาหารที่แบบ เอ่อ เดิมๆตลอดนะครับ อาหารที่ผมให้ก็คือปลายข้าวกับรำนะครับ เช้าปลายข้าวเที่ยงปลายข้าวเย็นปลายข้าวรำนะครับ อยู่นี่ทำให้ไก่เนี่ยไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะครับ ผมบางทีผมก็จะเอาพวกแมลงมาให้กินบ้างนะครับ พวกหญ้าสับหรือว่าต้นหญ้าหรือว่าต้นผักอะไรมาทิ้งให้เขากินนะครับ เพราะว่า จะทำให้เขาได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็คือแก้ไขข้อเสียตรงนี้ในเรื่องของอาหารนะครับ ต่อไปนะครับ ไก่แบบนี้นะครับ เวลาปล่อยออกไปข้างนอกนะครับ เขาจะกินทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ เห็นอะไรเขาจิกกินหมด อ่า ไม่ว่าจะเป็น โฟมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าเส้นด้ายนะ เส้นเชือก เชือกที่ถักกระสอบไอ้ตัวนี้สำคัญมากนะครับอ่านี่ผมผมเจอมาแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะ อ่า เอารูปให้ดูนะครับ ก็คือพวกเนี้ยอย่าอย่าโยนลงในนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าอะไรเขาจะกินเลยนะครับ อย่างเช่นเชือกกระสอบปุ๋ยเนี่ย เชือกถุงปุ๋ยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเส้นยาวๆใช่ไหมเวลาดึงออกมาเวลามันมันคลี่ออกมานะครับ ไก่เนี่ยจะกินเข้าไปเลยนะครับ แล้วมันจะติดอยู่มันยาวนะครับ มันกลืนไปไม่หมดนะครับ อ่า นี่จะทำให้ไก่สุขภาพเสียได้นะครับ อ่า เราก็จะต้องตัดออกนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น ขนไก่นะครับ ขนไก่ที่ที่เอ่อ ที่เรา ที่มันถอนออกมาแล้วนะครับ อย่าให้มันลงมาในนี้เด็ดขาดนะครับ มันกินเลยนะครับ ลูกไก่เนี่ยเขาจะกินเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมนี่ผมเจอพอดี เดี๋ยวผมจะโยนลงไปนะครับ เขากินเลยนะ เห็นไหมครับ มันชอบตรงไหนไม่รู้นะครับ นั่นจิกกินนะครับ ไล่แย่งกันนะครับ เฮ้ยพอแล้วไม่ต้องกินแล้ว มามามานะ อืม พวกนี้อย่าให้ลงมาในนี้เลยนะครับ สิ่งแปลกปลอมนะครับ ที่ไม่ใช่อาหารนะครับ เพราะว่าเขาจะกินหมดเลยนะ ไก่พวกนี้นะครับ อ่า นี่คือข้อเสียนะครับ แล้วก็วิธีป้องกันครับ อ่า แล้วก็ถ้าเราปล่อยออกไปข้างนอกนะลูกไก่แบบนี้นะครับ อันนี้ทุกที่น่าจะมีน่าจะเจอเหมือนผมนะครับ บางทีผมก็อยากปล่อยให้เขาวิ่งเล่นบ้างนะครับ ก็ปล่อย ถ้าเราปล่อยนะครับ ห้ามนะครับ พวกกะละมังใส่น้ำเต็มๆนะครับกะละมังใหญ่ๆนะครับ อ่า พวกโอ่งพวกอะไรเงี้ยที่ลูกไก่พวกนี้มันโดดขึ้นไปได้นะครับ ห้ามใส่น้ำนะครับ <laughs> ไม่งั้นเนี่ย ท่านจะได้เป็นอ่าลูกไก่จมน้ำนะครับ เนาะ อันนี้ก็เจอมาแล้วนะครับ ประสบการณ์ตรงนะครับ แล้วอ่า อะไรอีก ท่านที่ทำสวนนะครับ เลี้ยงไก่ไปด้วยทำสวนไปด้วยนะครับ ปลูกผักปลูกหญ้านะครับ ไม่อยากให้ไก่ไปรบกวนนะครับ ก็ กรุณาทำที่ ล้อมให้มิดชิดนะครับ หรือว่าล้อมลูกไก่ หรือว่าล้อมไก่ให้มิดชิดนะฮะอันนี้พูดถึงไก่โตแล้วนะครับ ไม่ใช่ลูกไก่นะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยพวกนี้ไปนะครับ แล้ว มันไปเขี่ยสวนเราเนี่ย เราจะรู้สึกโมโหนะครับ แล้วก็จะไล่ตีไก่นะครับ นะ บางทีตีพลาดก็ตายบ้างก็มีนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ ก็คือล้อมซะนะครับ หรือไม่ก็ขังไก่ไว้ซะ อย่าให้ไป ปนกันนะครับ ถ้าใครรับไม่ได้กับไก่ไปเขี่ยสวนเหมือนผมเนี่ยนะครับ ไก่ไปเขี่ยสวนที่ไรเนี่ยชะตาขาดทุกทีตัวไหนนะครับ ไล่เอาหนังกระติกไล่ยิงเอาจนได้นะครับ คือความโมโหนะครับ ก็เหมือนเรารักลูกนะครับ พอลูกดื้อเราก็จะตีลูกใช่ไหมครับ อ่า นี่เราก็เลี้ยงรักรักเขาเหมือนลูกนะครับ เนี่ยเลี้ยง แต่พอเขาดื้อนะครับ ไล่ฆ่าเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ ผมเจอบ่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ผมก็แก้ปัญหาแล้วนะครับ ล้อมสวนอย่างดีเลยนะครับ อ่า ก็ตอนใหม่ๆก็จะพบแบบนี้แหละนะครับ อันนี้ก็บอกมือใหม่ด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ ถ้าทำสวนไปด้วยเลี้ยงไก่ไปด้วยนะครับ พยายามแยกกันให้เป็นสัดเป็นส่วน ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเนาะ อันนี้ก็ไม่ควรมองข้ามเหมือนกันนะครับ ต่อไป ปัญหาอุปสรรคที่เจอในการเลี้ยงแบบนี้มีอะไรอีก ก็มีประมาณนี้แหละครับเนาะอ่า สำหรับคนอื่น ที่เลี้ยงแบบไหนผมไม่แน่ใจนะครับ อ่า นี่ก็อาจจะไปศึกษาดูเพิ่มเติมก็ได้นะครับสำหรับผมประสบการณ์ผมนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรหรอกนะครับ ก็ เพิ่งมาเลี้ยงเหมือนกัน เพิ่งออกมา ได้ทำจริงๆ ลงมือทำเองนะครับ ก็พบปัญหามากมาย ก็อยากจะมาแชร์ให้สำหรับมือใหม่นะครับ ที่จะเลี้ยงไก่นะครับ อ่า ควรจะรู้ไว้บ้างนะครับ ว่าว่าอุปสรรคก็มีนะครับ ไม่ใช่โลกสวยอย่างเดียวนะครับ จริงๆ อ่าท่านที่ดันท่านใดที่ศึกษา ที่จะเลี้ยงไก่บ้านเป็นเป็นจริงเป็นจังนะครับ ก็ควรที่จะ ศึกษา ปัญหาที่เจอนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหา เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะมาเลี้ยง ผมก็จะดูแค่วิธีการเลี้ยง ทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ไม่ได้ดูพวกปัญหาพวกอะไรอย่างเงี้ยคือมองข้ามนะครับ อันนี้ก็คือไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามตรงนี้นะครับ ปัญหาเนี่ยสำคัญมากนะครับ วิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับ สำหรับคนที่ มีข้อสงสัยนะครับ หรืออยากจะสอบถาม เกี่ยวกับ ไก่นะครับ ก็ คอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าติดต่อผมทาง Facebook ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลง Facebook ให้นะครับ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี อ่าเดี๋ยวผมจะใส่ไปให้นะครับ อ่าเนี่ยข้างล่างนี้นะครับนี่ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามอันนี้สำคัญมากนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เกษตรกรทำหาด้วย กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเกษตรกรทำหาจะมีคลิปใหม่ๆมาแนะนำนะครับอ่าเดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ หรือว่าท่านใดอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็แนะนำผมมาได้นะถ้าผมมีเวลาทำเดี๋ยวผมจะทำมาให้ดูนะครับ นะอย่างพวกนี้ผมก็เป็นประสบการณ์ของผมเองนะครับ ผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเจอแบบไหนนะ วิธีการแก้ไขแบบไหนบ้างนะครับ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ